สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนในวันนี้เราจะมาทบทวนกันในเรื่องของทฤษฎีกรดเบสนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องแรกในบทนี้เลยนะคะ ซึ่งก่อนอื่นเราจะมาเรียนรู้การอ่านชื่อของกรดและเบสบางชนิดเพื่อให้เราเนี่ยสามารถเรียนบทนี้เนี่ยได้อย่างเข้าใจมากขึ้นเนาะเรามาดูที่กรดก่อนละกันนะ กรดถ้าเรามองจากในภาพนี้เนี่ยเราจะเห็น2แบบนะคะ เราจะเห็นแบบที่มี H กับธาตุสักตัวหนึ่งเนาะกับที่มี H มีธาตุสักตัวหนึ่งแล้วก็มีออกซิเจนด้วยนะคะกรดที่มีแค่ไฮโดรเจนอย่างเดียวแล้วก็ธาตุอีกตัวหนึ่งเราเรียกว่ากรดไฮโดรเนาะส่วนตัวที่มีออกซิเจนมาด้วยเราเรียกว่ากรดออกซีนะคะ HF แบบนี้เรียกว่ากรด เราก็จะเรียกว่ากรดไฮโดรฟลูออริกนะคะ มันจะลงท้ายด้วยอีกอีกนะคะ ต่อไป HBr ตรงนี้เราก็จะเรียกว่ากรดไฮโดรโบรมิก HI ก็เป็นกรดไฮโดรไอโอดิก ต่อไป HCl ก็เรียกว่ากรดไฮโดรคลอริก HNO3 เราเรียกว่ากรดไนตริก H2SO4 เราก็เรียกว่ากรดซัลฟิวริก H2CO3 ตรงนี้เราก็เรียกว่ากรดคาร์บอนิก CH3COOH ตัวนี้เราเรียกว่ากรดแอซิติก และตัวสุดท้ายในฝั่งกรดนะคะ H2S ตรงนี้เรียกว่ากรดไฮโดรซัลฟิวริก นี่ก็คือฝั่งกรดนะคะ เราไปดูฝั่งเบสกันบ้างนะคะ LiOH ตรงนี้อ่านเหมือนอ่านชื่อสารประกอบไอออนิกเลยนะคะ ดังนั้น LiOH ตรงนี้ก็จะอ่านว่าลิเธียมไฮดรอกไซด์ NaOH ตรงนี้ก็จะอ่านว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์ KOH ตรงนี้ก็จะอ่านว่าโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ CaOH 2 ตรงนี้ก็อ่านว่าแคลเซียมไฮดรอกไซด์ นะคะ ต่อไป MgOH ก็จะต้องอ่านว่า แมกนีเซียม ไฮดรอกไซด์ BaOH ตรงนี้อ่านว่าแบเรียม ไฮดรอกไซด์ ส่วน NH3 ตัวนี้ตัวพิเศษนิดนึง ตัวนี้อ่านว่าแอมโมเนียนะคะ ประมาณนี้ นี่คือชื่อกรดเบสของสารบางชนิดที่เราควรจะแบบรู้จักหรือจำได้เมื่อเราเห็นชื่อแล้วเราจะต้องนึกออกว่าอ๋อมันเป็นสารตัวไหนนะคะ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของทฤษฎีกรดเบสที่เราจะต้องเรียนรู้กันในวันนี้เลยนะคะ ทฤษฎีกรดเบสมีทั้งหมด 3 คนเนาะ คนแรกของเราก็คืออาเรเนียสนะคะ คนแรกของเราก็คืออาเรเนียสเนาะ อาเรเนียสเขามีหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ นี่คือหน้าตาของอาเรเนียส เรามาดูกรดนะคะ กรด คือสารที่ละลายน้ำ ดังนั้นกรดเบสของอาเรเนียสเนี่ยจะต้องละลายน้ำก่อนนะ ถ้าละลายน้ำแล้วแตกตัวให้โปรตอนหรือไฮโดรเนียมไอออนเนี่ย เราถึงจะเรียกว่าเป็นกรดเนาะ แต่ถ้าละลายน้ำ แล้วแตกตัวให้ OH ลบเนี่ย เราจะเรียกว่าเป็นเบสนะคะ เรามาดูการเขียนสมการของแต่ละอัน สมมุติว่าเป็นกรด กรดจะเขียนได้2แบบ สมมุติว่าเป็นกรด HX แตกตัวได้เป็น H บวกบวกกับ X ลบ H บวกตัวนี้เราอ่านว่าโปรตอนนะคะ หรือเราอาจจะเขียน HX บวก น้ำนะคะ จะได้เป็น H3O บวก ตรงนี้เราเรียกว่า ไฮโดร เนียม ไอออนนะคะ แล้วก็ X ลบ นี่คือสำหรับกรด ดังนั้นถ้าเราแตกตัวแล้วได้ H บวกหรือ H3O บวกหรือไฮโดรเนียมไอออนแล้วเนี่ย ก็แสดงว่าสารนั้นเป็นกรดนั่นเองนะคะ ต่อไป เบสนะคะ สมมุติว่า BOH คือเบส แตกตัวแล้วจะได้เป็น B บวกบวกกับ OH ลบแบบนี้ นะคะ ดังนั้นความสำคัญที่สุดของอาร์เรเนียสคือสารของเราต้อง ละลายน้ำ แล้วแตกตัวด้วยตัวของมันเองนะคะ จะต้องแตกตัวด้วยตัวของมันเอง ดังนั้น ข้อจำกัดนะคะ ข้อจำกัดของอาเรเนียสคือ สารต้อง ละลายน้ำนะคะ สารต้องละลายน้ำได้ หากสารนั้นละลายน้ำไม่ได้ เราก็จะไม่สามารถบอกได้ว่า สารนั้นมีคุณสมบัติเป็นกรดหรือเป็นเบสนะคะ อันนี้คือข้อจำกัดของทฤษฎีของอาเรเนียสนะคะ ตามนี้นะคะสำหรับทฤษฎีของอาเรเนียส ต่อไปนะคะ เรามาดูข้อนี้ พิจารณาสารต่อไปนี้นะคะ สารใดที่สามารถบอก ความเป็นกรดเบสได้ตามทฤษฎีของอาเรเนียสนะคะ ระบุความเป็นกรดเบส พร้อมเขียนสมการนะคะ ตัวที่มันมี OH หรือ H เนี่ย แน่นอนค่ะว่ามันสามารถบอก ความเป็นกรดเบสตามทฤษฎีของอาเรเนียสได้ ดังนั้น 4 ตัวนี้เนี่ยสามารถบอกความเป็นกรดเบสตามทฤษฎีของอาเรเนียสได้ นะคะ ถ้าอ่านตามนิยามนะคะ ตัวมันจะต้องแตกตัวนะคะ ออกมาให้เราเห็นว่ามันได้ ไฮดรอกไซด์ไอออน หรือ ไฮโดรเนียมไอออนหรือไฮโดรเจนไอออนหรือโปรตอนนั่นเองนะคะดังนั้นเรามาดูโซเดียมไฮดรอกไซด์ของเรา เนาะถ้ามันแตกตัว แล้วมันจะได้เป็น Na บวกบวกกับ OH ลบนะคะ ดังนั้นถ้าได้ OH ลบออกมา แสดงว่าสารตัวนี้ของเรามีคุณสมบัติเป็นเบสนั่นเองเนาะต่อไป HCl แตกตัวออกมาได้เป็น H บวกบวกกับ Cl ลบ ดังนั้นได้ H บวกออกมาแบบนี้ แสดงว่าสารของเราเป็นกรด สำหรับ HCl เราอาจจะเขียนเป็น HCl บวกน้ำ ได้เป็นไฮโดรเนียมไอออนบวกกับ Cl ลบก็ได้นะคะ มีไฮโดรเนียมไอออนก็คือเป็นกรดเนาะ ต่อไป HF เป็นกรดอ่อนนะคะ เวลาใช้เราต้องใช้เป็นลูกศรสองทางแบบนี้ นะคะ ดังนั้น HF ตรงนี้จะได้เป็น H บวกบวกกับ F ลบเนาะหรือ HF บวกน้ำ ได้เป็นไฮโดรเนียมไอออนบวกกับ F ลบ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นคุณสมบัติคือกรดแสดงว่า HF ของเรามีคุณสมบัติเป็นกรดนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปคือ CH3COOH ก็จะสามารถแตกตัวได้เป็น CH3CO ลบบวกกับ H บวก ดังนั้นได้ H บวกมาแสดงว่าสารตัวนี้มีคุณสมบัติเป็นกรดนั่นเองนะคะ โอเคนะคะสำหรับข้อนี้ มีคำถามกันไหมคะถ้ามีคำถามก็สามารถทิ้งเอาไว้ได้เลยนะคะ ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ เราไปดูทฤษฎีต่อไปก็คือทฤษฎีกรดเบสของเบรนสเตดลาวรีนะคะเบรนสเตดลาวรีความจริงแล้วเป็นนักวิทยาศาสตร์2คนนะคะ คนหนึ่งชื่อเบรนสเตดอีกคนหนึ่งชื่อลาวรีนะคะ โดยทฤษฎีของเขาบอกไว้ว่ากรดคือสารที่ให้โปรตอนนะคะเบสคือสารที่รับโปรตอน ดังนั้นเวลาส่วนใหญ่แล้วเราจะท่องของเบรนสเตดว่ากรดให้เบสรับนะคะ แล้วก็ทฤษฎีส่วนใหญ่ที่เราจะเรียนเราก็จะอ้างอิงถึงทฤษฎีของเบรนสเตดลาวรีนะคะ คราวนี้เวลาพิจารณากรดเบสในทฤษฎีนี้มี trick ให้นะคะกรดคือสารที่ให้โปรตอนเบสคือสารที่รับโปรตอนขั้นแรกเรามีสมการมาเราโยงเส้นตัวที่มันหน้าตาคล้ายกัน อย่างเช่น HCl ก็จะหน้าตาคล้ายกับ Cl เนาะต่อไป NH3 กับ NH4 ก็จะหน้าตาคล้ายกันนะคะ คราวนี้เราดูทีละเส้นเนาะจาก HCl ไปเป็น Cl ลบ แสดงว่ามีจำนวนของไฮโดรเจนเนี่ยลดลงใช่ไหมคะ แสดงว่ามีจำนวนของไฮโดรเจนลดลง การที่มันจะลดลงได้แสดงว่าต้องให้คนอื่นไป แสดงว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ให้โปรตอนเนาะ ดังนั้นตัวนี้เป็นกรดเพราะให้โปรตอนกับ NH3 ถูกไหมคะ ดังนั้นเมื่อให้โปรตอนไปก็เลยเป็นกรดส่วน NH3 ตัวนี้ แสดงจาก NH3 เป็น NH4 บวก แสดงว่ารับโปรตอนมา ถูกไหมคะจำนวนโปรตอนเพิ่มขึ้นดังนั้นรับมา แสดงว่า NH3 เป็นเบสเพราะ รับโปรตอนจาก HCl นะคะ ประมาณนี้ ข้อต่อไปเรามาพิจารณาง่ายๆกัน HI กับ I ลบ แล้วก็ H2O กับ H3O บวกนะคะ จาก HI ไปเป็น I ลบจำนวนไฮโดรเจนลดลง แสดงว่า ตัวนี้ให้โปรตอนไป ตัวนี้เป็นกรด นะคะ น้ำจากน้ำ H2 กลายเป็น H3 แบบนี้ แสดงว่าจำนวนไฮโดรเจนเพิ่มขึ้น สารนี้เป็นเบส HI เป็นกรดเพราะให้โปรตอนกับน้ำ น้ำเป็นเบสเพราะรับโปรตอนจาก HI นั่นเองนะคะ ดังนั้นจากทฤษฎีของเบิร์นสเตดลาวรีเนี่ยทำให้เกิด ความรู้อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของคู่กรดคู่เบสนะคะ ในเรื่องของคู่กรดคู่เบส โดยเรามี trick อยู่ว่าคู่กรดคู่เบสเนี่ยจะมีจำนวนไฮโดรเจนต่างกันอยู่แค่ 1 ตัวเท่านั้น จะต่างกันแค่ 1 ตัวเท่านั้น โดยที่อะไรคะ คู่กรดจะมี ไฮโดรเจน มากกว่าอยู่ 1 เนาะ ส่วนคู่เบสนะคะ จะมีไฮโดรเจน น้อยกว่า อยู่ 1 นะคะ คู่กรดมีไฮโดรเจนมากกว่าอยู่ 1 คู่เบส มีไฮโดรเจนน้อยกว่าอยู่ 1 ดังนั้นถ้าเรามีคู่กรด จะหาคู่เบสแสดงว่าจำนวนไฮโดรเจนจะต้องน้อยกว่าอยู่ 1 ดังนั้นจากเดิมเป็น HNO3 คู่เบสก็จะต้องมี NO3 ลบแบบนี้ จะต้องไฮโดรเจนน้อยกว่า เมื่อจำนวนไฮโดรเจนลดลงจะมีลบเพิ่มขึ้นมานะคะ น้ำ จำนวนไฮโดรเจนต้องน้อยกว่าอยู่ 1 ก็เลยกลายเป็น OH ลบนะคะ ต่อไปกรดซัลฟิวริกนะคะ H2SO4 ดังนั้นคู่เบสของมันไฮโดรเจนต้องน้อยกว่าอยู่ 1 ก็ต้องกลายเป็นอะไรคะ HSO4 ลบ ต่อไปเราจะเขียนคู่เบสของ H เราจะเขียนคู่กรดนะคะของ HSO4 ลบ ดังนั้นคู่กรดของเขาก็เป็นอะไรคะ คู่กรดของเขาก็เป็น H2SO4 จากลบ1ก็กลายเป็นไม่มีลบเพราะรับไฮโดรเจนมาอยู่ 1 เนาะ OH ลบ มีไฮโดรเจนมากกว่าเดิมอยู่ 1 ก็กลายเป็น น้ำนะคะ NH3 คู่กรดของเขาไฮโดรเจนต้องมากกว่า ก็คือ NH4 บวกนั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดู กันต่อในแบบฝึกหัดข้อที่ 2 เขาบอกว่าแบบเขียนสมการการแตกตัวของ H2SO3 ในน้ำนะคะ พร้อมทั้งเขียนแผนภาพ ระบุคู่กรดเบสในแต่ละขั้นเนาะ เราเขียนสมการการแตกตัว ข้อนี้ มันเป็น H2SO4 มันเป็นกรดที่เราเรียกว่ากรด พอลิโปรติก นะคะ แสดงว่าแตกตัว มากกว่า 1 ครั้ง นะคะ แตกตัวมากกว่า 1 ครั้ง เวลาเขียนเราจะแตกตัวทีละครั้งเท่านั้น ดังนั้นจาก H2SO3 เป็นกรดอ่อนนะคะ บวกน้ำ เนาะ เพราะเขาบอกว่าทำยาในน้ำเขียนน้ำด้วยนะคะ แตกตัว 1 ครั้ง นะคะ แตกตัว 1 ครั้งจะได้เป็น แตกตัวไปเป็นกรด ดังนั้นต้องให้โปรตอนจาก H2 เหลือ H เดียว HNO3 ลบบวก H3O บวกนะคะ เราโยงเส้นนะคะ ตัวที่หน้าตาคล้ายกันเนาะ มีทริคในการหาคู่กรดเบสนะคะ ถ้าเราเจอไฮโดรเนียมไอออนแสดงว่าสารของเราเนี่ยเป็นกรดเนาะ ในเส้นเดียวกันเนี่ยตัวหนึ่งเป็นกรดอีกตัวหนึ่งจะเป็นเบส ดังนั้น น้ำเป็นเบส ในฝั่งเดียวกันแบบนี้ ตัวหนึ่งเป็นเบสแล้วอีกตัวหนึ่งเป็นเบสอีกไม่ได้อีกตัวนึงต้องเป็นกรดนะคะ ตัวนี้ก็เลยเป็น เบสนั่นเอง คราวนี้ แตกตัวครั้งที่2ค่ะ เราก็เอา HSO3 ลบบวกน้ำนะคะ ได้เป็น SO3 2 ลบบวกกับ H3O บวก ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ จับตัวที่หน้าตาคล้ายกันเนาะ เจอไฮโดรเนียมไอออนตัวนั้นเป็น กรดนะคะ ตัวอยู่ในเส้นเดียวกันกับมันเป็น เบสนะคะ อยู่ฝั่งเดียวกันตรงนี้เป็น กรดนะคะ ตรงนี้เป็นเบส นะคะ วิธีการทำคือทำแบบนี้สำหรับถ้ามันเป็นแบบนี้เนาะ ดังนั้นจากในสมการนี้เราจะเห็นว่ามีตัวหนึ่ง คือ HSO3 ลบ ตรงนี้มีคุณสมบัติเป็นเบส แต่เมื่อผ่านมามีคุณสมบัติเป็นกรด ดังนั้นสารตัวเดียวกันมีคุณสมบัติเป็นได้ทั้งกรดและเบส ขึ้นอยู่กับปฏิกิริยาแบบนี้เราเรียกว่าสารแอมโฟเทอริก trick ในการดูสารแอมโฟเทอริกส่วนใหญ่แล้วนะคะ trick ในการดูสารแอมโฟเทอริกส่วนใหญ่แล้วจะมี มีทั้งโปรตอนและ ไอออนลบ เห็นไหม จะมีทั้ง H บวก H จะมีทั้ง HU เนาะแล้วก็จะมีไอออนลบด้วย แล้วก็อาจจะมีตัวพิเศษอย่างเช่น น้ำนะคะ เป็นสารแอมโฟเทอริกเนาะ NH3 ก็นับเนาะ HSO4 ลบ เข้า trick ของเราว่ามีทั้ง H และลบ แสดงว่านี้ก็เป็น ส่วน SO4 2ลบเป็นไงคะ มีแค่ลบไม่มี H ตัวนี้ไม่เป็น Cl ลบก็ไม่เป็น H2PO4 ลบ ตรงนี้ก็เป็น HPO4 2ลบก็เป็น HS ลบก็เป็น ดังนั้นสิ่งสำคัญคือจะต้องมีทั้ง H และลบนะคะ จะต้องมีทั้ง H และลบ จึงจะเป็นสารแอมโฟเทอริกได้นะคะ สารแอมโฟเทอริกก็คือสารที่เป็นได้ทั้งกรดและเบสเนาะ เราไปดูทฤษฎีของคนสุดท้ายกันนะคะ ก็คือทฤษฎีของลิวอิสนะคะลิวอิสจะตรงข้ามกับเบิร์นสเตดลาวรีเนาะเบิร์นสเตดเขาจะพูดถึงโปรตอน ก็คืออนุภาคบวกนั่นเอง ส่วนลิวอิสเขาจะพูดถึงลบ เขาจะพูดถึงการให้คู่อิเล็กตรอนนะคะ ดังนั้นในเบิร์นสเตดเราท่องว่ากรดให้เบสรับ ดังนั้นในลิวอิสมันจะตรงข้ามกัน เพราะว่ามันเป็น อนุภาคที่มันตรงข้ามกันนะคะ ดังนั้นกรด ก็จะเป็นสารที่รับคู่อิเล็กตรอน ส่วนเบสก็จะเป็นสารที่ให้คู่อิเล็กตรอนนะคะ มี trick ให้นักเรียนอีกแล้วนะคะ ก็คือสารที่เป็นเบสโดยส่วนมากแล้ว จะมีอิเล็กตรอนคู่เดียวหรือเป็นไอออนลบนั่นเอง เรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยนะคะสำหรับทฤษฎีกรดเบสของลิวอิส อย่างเช่น pH3 แบบนี้นะคะ P เป็นธาตุที่อยู่หมู่ 5 P เป็นธาตุที่อยู่หมู่ 5 แสดงว่าจะต้องมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนทั้งหมด 5 ตัวค่ะนักเรียน มีไฮโดรเจนมาล้อมอยู่ 3 ตัวเนาะ ไฮโดรเจนจะสร้างพันธะเดี่ยวเสมอ แบบนี้ ดังนั้น P ตรงนี้จะเหลืออิเล็กตรอนคู่เดี่ยวอยู่ 1 คู่นะคะ กรณี pH3 บวกกับอลูมิเนียมคลอไรด์ อลูมิเนียมเป็นธาตุที่อยู่หมู่ 3 มีเวเลนซ์ตรอน 3 ตัวพอดี จับหมดและไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลือเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่านั้น ไม่เหลือเวเลนซ์อิเล็กตรอนเลยนะคะ ดังนั้นตรงนี้ให้ คู่อิเล็กตรอนกับอลูมิเนียมไป นะคะ ตัวมันจึงกลายเป็น ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เนาะ ดังนั้นตัวนี้เป็นตัวให้คู่อิเล็กตรอน แสดงว่าตัวนี้เป็นเบสนั่นเอง ถ้าให้คู่อิเล็กตรอนเป็นเบส ถ้ารับก็จะเป็นอะไรคะ เป็นกรดเนาะ ต่อไปเราดูข้อ 2 นะคะ ซิงค์2บวกกับ H2O O อยู่หมู่ 6 เนาะ 1 2 3 4 5 6 หรือเราจะดูจากทริคตรงนี้เขาบอกว่าสารที่เป็นเบส จะต้องมีไอออนลบ ดังนั้น ถ้ามีไอออนบวกจะเป็นเบสก็ไม่ได้ แสดงตัวนี้ก็ต้องเป็นอะไรคะ เป็นกรด ส่วนน้ำเราก็จะเห็นเลยว่าน้ำมีอะไรคะ มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว แสดงมันสามารถให้อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวตรงนี้ไปได้ ดังนั้นตัวนี้ก็เลยเป็นเบสนั่นเอง เท่านี้เลยนะคะ ตัวสุดท้าย O 2ลบกับ CO 2 CO 2จะอยู่แบบนี้ไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวแล้ว แต่ O 2ลบยังทำไมคะ เป็นไอออนลบอยู่ แสดงว่ามันสามารถให้อิเล็กตรอนได้ แสดงว่า O 2ลบจึงเป็นเบสนั่นเอง แล้วก็ CO2 ก็เลยเป็นกรดนะคะ อันนี้คือ การ ระบุว่าสารตัวใดเป็นกรดเป็นเบสตามทฤษฎีของลิวอิสนะคะ ในวันนี้ครูก็หวังว่านักเรียนทุกคนเนี่ยจะเข้าใจกันนะคะสำหรับทฤษฎีกรดเบสของทั้ง 3 คนทั้ง อาเรเนียส เบอร์นสเตด ลาวรีแล้วก็ลิวอิสนะคะ หากมีคำถามสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะคะ หรือ จะ search IG นะคะ IG ก็ชื่อเดียวกันกับชื่อ เดียวกันเลยนะคะ กับชื่อช่องนี้ นะคะ และก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าเข้าใจชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ